BOY TCส่องโลก บอย ที ซี ส่องโลก
สวัสดีคุณผู้ชมเกษตรกรผู้พัฒนาควายไทยครับแล้วก็เกษตรกรคนเลี้ยงควายทุกท่านครับ วันนี้ก็ตรงดิ่งมาที่
จับเลย
สุดสยามครับที่นี่คือเหนือสยามฟาร์มควายไทยจังหวัดเชียงรายวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพ่อเลี้ยงนิรุตนะครับผมพาเรามาชมสุดยอดพันธุกรรมครับ พ่อเลี้ยงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตมาเยี่ยมชม ยักษ์ใหญ่แห่งเชียงรายครับผม ตัวนี้คือเจ้ามังกรเงิน ก็รอบที่แล้วเราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มไปหนึ่งรอบครับตอนนั้นก็ได้ลูกชายของพ่อเลี้ยงนิรุตครับเป็น พิธีกรให้ครับผม
ครับ
<laughs> วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพ่อเลี้ยงนิรุตเลยนะครับผม
ครับ
ก็สำหรับเจ้ามังกรเงินนี่ปัจจุบันนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
มังกรเงินปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสี่ปีกว่าแล้วครับ
สี่ปีกว่านะครับ
ครับ
พ่อเลี้ยงครับสำหรับเจ้ามังกรเงินเหล่ากอพันธุกรรมเป็นสายไหนนะครับผม
ครับ มังกรเงินเป็นลูกของเงินอุทัย กับแม่บุญมากแม่บุญมากก็เป็นแม่ของรุ่งเพชร
ครับผม ครับผม
อ่าซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่บ้านติ๊กควายไทย เท่ากับว่ามังกรเงินนี่เป็นน้องชายของรุ่งเพชรนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็มีศักดิ์เป็นน้องแท้ๆของรุ่งเพชรเลยเพราะว่าแม่เดียวกันเนาะ
อ่าครับ ครับ
ก็ทรงเขานี่อลังการมากครับผม
ครับ
เขาทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งยาวครับ
ครับ
พ่อเลี้ยงครับแล้วจุดเด่นของมังกรเงินนะครับพ่อเลี้ยงมองตรงไหนครับ
ก็ ถ้าจุดเด่นในตัวของเขาก็เขาครับอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ ความสูงโครงสร้างอ่าอันนี้ก็ ก็มาดีแล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะเป็นควายที่ก้อยชิด ครับขาอัตลักษณ์ชัดเจน
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ผลงานจุดเด่นของเขาคือการจ่ายลูกนะครับ
อ๋อ
จากหลายๆที่หลายๆฟาร์มที่ที่ได้นำน้ำเชื้อชุดแรกเข้าไปผสม
ครับผม
ก็ได้ลูกมังกรเงินมาก็ได้รับคำชมนะครับในในทั่วทั่วประเทศ ว่ามังกรเงินจะจ่ายลูกลักษณะโครงสร้าง
ครับผม
ได้แล้วก็จ่ายสวยงามได้ขึ้นอยู่กับแม่แม่พันธุ์ที่เลือกใช้ ครับ
อ๋อ การปรับโครงสร้างกับแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่จะจะส่งไปด้านไหนครับหลัก
ส่งไปด้านโครงสร้างครับส่วนใหญ่
ๆอ๋อ
ได้โครงสร้างได้เขา
ปัจจุบันมังกรเงินนี่อายุกี่ปีแล้วครับ
มังกรเงินอยู่สี่ปีกว่าแล้วครับ
ครับผม ส่วนสูงนี่โอ้โห มานะวันนี้ร้อยเจ็ดสิบกว่าน่าจะมีแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่า เพราะว่าพี่คนจูงนี่ก็ร้อยหกสิบแปดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สูงท่วมหัวไปแล้วครับ
อ่าน่าจะ
ณวันนี้คือมีเปิดรับผสมไหมครับพ่อเลี้ยงครับ
มังกรเงินไม่ยังยังไม่ได้เปิดครับ
โอ้
อ่าเพราะเราตอนนี้เราต้องการสร้างเรา
ก็สร้างเหล่าเป็นเหล่าของเหนือสยามฟาร์มควายไทยเลย
ใช่ครับ
แล้วน้ำเชื้อนี่มีจำหน่ายไหมครับพ่อเลี้ยง
น้ำเชื้อนี่มีมีชุดแรกนะครับซึ่งหมดไปแล้วแล้วก็ชุดต่อมาเรายังไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายตอนนี้ไม่มีจำหน่ายครับ
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวต้องรอติดตามในอนาคตว่า พี่น้องเราจะมีโอกาสได้ใช้น้ำเชื้อไหม
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ณปัจจุบันนะตอนนี้คือขออนุญาตสร้างเราสร้างกอที่นี่ก่อน
ครับผม
เพื่อให้เห็นผลงานออกมาเยอะๆครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นควาย ยุคใหม่เจนใหม่ที่ ผ่านการพัฒนามาแล้วครับก็จะได้เรื่องของโครงสร้าง ได้เรื่องของมิติลำตัวหนาลึกครับเล็บก็จะเป็นเล็บกะลามะพร้าวครับผม เล็บใหญ่ครับณตอนนี้คือมีลูกอยู่ที่นี่กี่ตัวครับพ่อเลี้ยงครับ
ลูกมังกรเงินน่าจะ เกือบเกือบยี่สิบแล้วครับ
เกือบเกือบยี่สิบตัว
ครับผม ทั้งหมดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในในฟาร์มเราจะเป็นลูกมังกรเงิน ครับ
อ๋อส่วนใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ที่เกิดจากแม่สายแบบว่าที่พ่อเลี้ยงที่เราเห็นในโซเชียลเนาะ
อ่าครับ
บ้านลุงติ๊กบ้างบ้านลุงกำนันโป๊ดบ้าง
ครับ ครับ
สายลึกๆสาย top top
ครับ
ก็เอามาใส่กับเจ้ามังกรเงิน
ครับ
คือเมื่อ สองสามปีที่แล้วที่บอยทีซีมีโอกาสเข้าไปที่คอกลุงติ๊กบ้านติ๊กควายไทยครับก็มังกรเงินนี่เป็นควายที่ลุงติ๊กคัดไว้เพื่อทำการไขว้สายกับเจ้ารุ่งเพชรเลย
ใช่ครับ
ณตอนนั้นคือพ่อเลี้ยงนี่รู้ได้ไปสะดุดตรงไหนของเขาครับถึงได้ขอแบ่งมา
ก็ก็สะดุดในในความ ความเป็นตัวของมังกรเงินก็คือลักษณะโครงสร้าง
ครับผม
เรื่องลำตัวเรื่องเขา อ่าที่ที่เราสะดุดแล้วก็
ครับผม
ที่ชอบก็คือพันธุกรรมของเขา
ครับผม
อ่าตามที่ที่ลุงติ๊กได้บอกว่าเป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่บุญมากและเป็นน้องชายรุ่งเพชรนะครับ
ครับผม เขาเรียกว่าพันธุกรรมแน่นมาก
ครับ
นี่คือความอลังการ มุมด้านข้างครับความใหญ่ความหนาความลึก แต่ที่นี่ก็ จะเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ณตอนนี้ก็คุมฝูงทั้งฝูงเลย
ครับคุมทั้งฝูงเลยครับ
โอ้
แต่ใช้มังกรเงินตัวเดียว
ครับผม
ครับ
อ๋อก็จะเป็นเหล่ามังกรเงินอย่างที่เรียนไปตอนต้นเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าควายอุทัยมันต้องรอรออายุนี่มันมันเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
คือตอนเป็นเด็กนี่เราเราก็ยังความสูงเราก็ว่า ยังแบบอ่ายังธรรมดาเนาะ
อ่าใช่
แต่พอเขาได้อายุอย่างเงี้ย สักสามปีครึ่งสี่ปีอะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับ
ก็ก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะตอนตอนที่เราซื้อนะก็คือบางคนก็อาจจะมองว่ามังกรเงินไม่โตอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับครับครับก็จะประมาณนั้นครับผม
ครับ
แต่พอเขาได้อายุเนี่ยโอ้โหเห็นไหมล่ะครับ
ครับ
นี่สูงมิดมิดหัวมือน้ำละ คือถ้าไปยืนข้างหลังนี่มองไม่เห็นคนเลย
ครับ
<laughs> มิดเลยครับ นี่ก็ถ้าเราวัดควายก็จะวัดจากขาหน้าไปจนถึงเปี่ยว
ครับ
ขาหน้าถึงเปี่ยวด้านหลังนะครับ ก็สูงกว่ามือน้ำ
ครับ
แต่ถ้ายกยกหัวขึ้นนี่ก็ยิ่งจะสูงยิ่งสง่าไปใหญ่แล้วครับเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นควายใหญ่ที่มีจุดแต้มอัตลักษณ์เนาะพ่อเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ก็จะมีพวกตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอปอกขาขาว
ครับ ครับ
เป็นควายใหญ่ที่อัตลักษณ์จุดแต้มอัตลักษณ์ชัดเจนครับครบถ้วนเลยโอเคครับพ่อเลี้ยงครับเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมผลงานของเขาสักหน่อยครับผม
ครับได้ครับ
นี่ครับนี่ก็คือผลงานของเจ้ามังกรเงิน
ครับ
อันนี้ก็จะออกทรงโอ้ คล้ายๆพ่อเลยเนาะ ดอกเขาใหญ่ๆครับ
ครับอันนี้โครงสร้างมาดีดอกเขาใหญ่ เขาใหญ่มาก มือเดียวกำไม่มิดละ
ครับ
นะครับ
อันนี้กี่เดือนครับพ่อเลี้ยงครับ
อันนี้อยู่เก้าเดือนกว่าครับ
เก้าเดือนกว่า
ครับ
โอ้นี่ถือว่าทีเด็ดเลยครับตัวนี้
ครับ
ก็มีจุดเด่นให้มองนะมีโครงสร้างให้เรามองนะตอนนี้ก็
ครับ อันนี้เป็นโครงสร้าง
เป็นลูกกับแม่แม่เขาตัวนี้เหรอครับ
อ่าแม่แม่เขาตัวนี้ครับ
แม่นี่เป็นสายไหนครับพ่อเลี้ยง
แม่ แม่จะเป็นลูกทองตีนโตครับ
อ๋อ
อ่าแม่จะเป็นลูกทองตีนโต
แสดงว่า สายท็อปมาเจอกับสายท็อป
ครับ
ออกมาเป็นตัวนี้อายุเก้าเดือน
ครับ
ก็ชุดเด็กๆนี่คือมีราคาเปิดแบ่งทุกตัวเนาะ
เปิดทุกตัวครับ
พ่อเลี้ยง เดี๋ยวค่อยโทรเข้ามาติดต่อ
ครับ
ก็เข้ามาดูตัวจริงได้ครับจะได้เห็นรูปทรงรูปลักษณ์ที่ชัดเจนครับ
อ่าเราก็จะเปิดมีตั้งแต่ราคาตั้งแต่หนึ่งหมื่นไม่เกินแสน แล้วก็สองแสนสามแสนก็เราจะเปิดตามตามไซส์ตามเกรดของแม่ครับ
อ๋อครับผม
อ่าจะมีราคาแบบนี้หมดก็สนใจก็ทักเฟซมาได้ครับ
ครับ ก็ถือว่าพันธุกรรมดีๆแต่ราคาก็แบ่งปันกันไปพัฒนาเนาะพ่อเลี้ยง
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นเป็นสายไหนครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นลูกของแม่ปิ่นทอง ปิ่นทองก็เป็นควายตัวที่เราซื้อคู่กับมังกรเงิน
ครับผม
อ่าแม่แม่เขาก็เป็นลูกของแม่เหลืองทอง
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นสายแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองก็เป็นสายของดาวใหญ่พ่อของดาวซีพี
ครับผม ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นลูกของมังกรเงินกับปิ่นทอง
เนี่ยก็สายแน่นๆสายท็อปๆทั้งนั้นเลยครับผม
ครับ แม่แม่เขาก็เป็นแม่ที่มาออกจากบ้านติ๊กควายไทย ครับแม่แม่ปิ่นทอง
อ๋อ ครับผม
ตัวที่มาคู่กับมังกรเงิน
อ๋อแม่แม่คือตัวที่มาคู่กับมังกรเงินเลย
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้นี่สายไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นลูกมังกรเงินกับ แม่เขาจะเป็นลูก ของสายดาวเหนือ
อ๋อ
อ่าแม่แม่เป็นสายดาวเหนือครับ
ครับผม เนี่ยทายาทมังกรเงิน
ครับ
เนี่ยครับทรงดีๆฟอร์มดีๆอย่างเงี้ยครับผมก็เปิดแบ่งเช่นกันครับ
ครับ อ่านี่ก็จะเข่าใหญ่เปิดแบ่งครับราคาไม่ไม่แรง สอบถามมาได้ครับ
พ่อเลี้ยงครับแล้วที่นี่นี่พิกัดนี่อยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ พิกัดก็อยู่ที่ตำบลปะอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราสักนิดได้ไหมครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์
ครับผม
ครับ
ก็โทรเข้ามาปรึกษาเรื่องควายอยากได้พันธุกรรมดีๆก็เข้ามาดูได้เลยครับผมอย่างตัวนี้นี่
ครับ อ่าตัว
ลูกมังกรเงินเช่นเดียวกัน
อ่าตัวนี้ก็เป็นลูกมังกรเงินส่วนแม่ของแม่เขาก็จะเป็นลูกของเก้าเจริญ ครับ
อ๋อ
เราเอามามาพัฒนาควายสายดู
ก็แสดงว่า มังกรเงินมังกรเงินนี่จะจ่ายลูกแบบ กระดูกแข้งขาดีๆข้อขาดีๆก็เป็นตัวผู้เอาไปคุมฝูงไปพัฒนาต่อยอด
ครับ ครับ เปิดเปิดแบ่ง
คือพ่อใหญ่ขนาดนี้แม่เบอร์ขนาดนี้ก็ได้ลุ้นเนาะพ่อเลี้ยงเนาะ
อันนี้แม่แม่เขาก็เกือบร้อย หกสิบครับ
โอ้แม่เบอร์ใหญ่เลย
ครับ ครับ
ตัวนั้นนะครับ ด้านหลัง ทีเด็ดอีกหนึ่งตัว
อ่าวันนี้ลูก มาจับ อันนี้เป็นลูกเจ้าไม้
ครับผมอายุกี่เดือนครับเนี่ย
อันนี้ขวบน่าจะขวบกว่าแล้วครับเดี๋ยว
ครับผม
ครับ นี่ขวบกว่า
แล้วแม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เขาเป็นควาย ควายควายเมืองควายพื้นเมืองของของเชียงรายเนี่ยครับ ครับ
อ๋อ
แม่ก็ร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
ครับ
แม่เกตพัฒนา
อ่าเก็บพัฒนาครับ
มาควายสายกับเจ้าไม้ก็
ครับ
ถือว่ารูปทรงประมาณนี้ครับก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้ครับ
อ่าอันนี้เรา เราซื้อมาตอนนั้นติดท้องมา
อ๋อ
เอาไปไปคุมฝูงได้ต่อยอดได้อันนี้ก็ราคาไม่แรงครับ
ครับครับ ครับผม เนี่ยครับยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับเข้ามาดูตัวจริง
ราคาไม่แรง ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมชมครับให้คุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงควายหายคิดถึงเจ้ามังกรเงินแล้วก็ มาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพ่อเลี้ยงนิรุตครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันแบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสัดีครับ
บ